ผมเจอวิธีที่ดีแล้วครับเพื่อนๆ ก็เหมือนกลายเป็นมุมมองตัวเองที่เหมือนผมเลยครับ แบบนี้จะได้เครื่องกินเห็ดตอนวิ่งนะ ความเร็วแบบนี้แต่ก่อนไม่กล้าคิดเลย แล้วผมพบว่าผมสามารถกินเห็ดที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว เพราะว่า ระดับขึ้นหนึ่งระดับผมจะมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่า ดูสิ ระดับสิบสามแล้วครับ นี่ก็เพราะความเร็วของผมครับ ถ้าแต่ก่อนน่ะมีความเร็วแบบนี้ ผมถึงระดับยี่สิบอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่ตึกนะ ยังมีเวลาอยู่ครับ ก่อนที่จะเริ่มประกวด